หลุดออกจากกามนะ อย่างพระอนาคามีนี่ไม่หลง ในครั้งพุทธกาลก็มีท่านมหากัสสปะกับ ภัททกาปิลานีสองคนเนี่ยที่หลุดจากกามได้ นั่นคืออนาคามีเลยนะตอนหลังก็เป็นพระอรหันต์ทั้งคู่ นั่นคือคนไม่หลง อย่างโสดาบันนี่ยังหลงนะ อย่างโสดาบันนี่ยังมีกาม ยังหลงแต่หลงไม่นาน <laughs> สมมุติเราได้โสดาบันปั๊บเนี่ยหลงไม่นานเดี๋ยวก็เกิด อาจจะเกิดอีกทีเดียวนะไม่ใช่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อาจจะไปเป็นมนุษย์เนี่ยโสดาบัน เกิดอีกทีเกิดไปเป็นเทวดา บรรลุอรหันต์ไปเลย หรือกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ตายเป็นมนุษย์แล้วกลับมาอีกทีเป็นมนุษย์ ประพฤติปฏิบัติธรรมต่อปั๊บเข้าไปนี่เขาเรียกว่าชาติเดียว หรือบางบางอรหันต์บางโสดาบันที่พัฒนาจิตวิญญาณ ไม่หลงเนี่ย อีกสองสามชาติบางทีแกเกิดมาเป็นมนุษย์นะ แกตายไปเป็นเทวดาเอาเป็นเทวดาโสดาบันไป ใช่ไหม กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อ้าวครั้งที่สองกลับมาเกิดเป็นมนุษย์จากมนุษย์ก็พัฒนาเข้านิพพานอย่างนี้ก็มีครับ เพราะฉะนั้นพวกที่ที่ปลอดจากความหลงแล้วเนี่ย ก็มีหลายพวกที่จะพูดให้ฟังรายละเอียด เนี่ย ความหลงต่างๆเนี่ยอย่างเป็นธาตุของกามเนี่ยไม่ต้องดูอะไรดูที่เขาไปซื้อไอ้บัตรดูดนตรีคอนเสิร์ต บัตรดูคอนเสิร์ตนั่นแหละครับลองไปดูสิครับ แผ่นละเท่าไหร่บัตรละเท่าไหร่เป็นพันใช่ไหม นั่นแหละคนหลงนั่นแล้วตายแล้วก็ไปไหนเดี๋ยวก็ไปหลงหลง นะ นี่แหละครับมันไปติดกามตกเป็นทาสของกามเสียงเพราะๆอะไรไปดูก็เต้นไปดูก็อะไร หลงหมด ทำอย่างไรไม่ให้หลงถ้าจะจะทำไม่ให้หลงก็คือ ทำจิตให้เกิดปัญญาเห็นแจ้ง อย่างที่ผมไปพัฒนามาเนี่ย ปัญญาของมนุษย์มันก็มีปัญญาสามขั้นนะ ได้ยินได้ฟังเขาเรียกสุตตามยปัญญาอย่างที่เราเรียนกันเนี่ยอ่านจากตำรับตำราฟังครูสอนเนี่ยเป็นสุตตะ จินตามยปัญญาก็คือเอาไปคิดพิจารณาพวกนี้เป็นจินตามยปัญญา เรียนอย่างนี้สองตัวนี้ให้มากๆเรียนจนถึงปริญญาเอก คนทั้งโลกทุกสถาบันในโลกเนี่ยสอนได้แค่สองปัญญากัน อย่างพวกนักศึกษาทั้งหลายเนี่ยเรียนได้สองปัญญาพวกนี้ยังหลงชีวิตอยู่ เพราะมันมองไม่เห็นทางที่แท้จริงแต่ปัญญาที่มนุษย์เข้าถึงได้ตัวที่สามภาวนา ทำจิตให้นิ่ง พอจิตนิ่งปั๊บปัญญาตัวที่สามมันเกิดแล้วทำให้มันเห็นแจ้งตรงนี้เราสุดยอด ใครผู้ใดก็ตามถ้าได้ปัญญาเห็นแจ้งเกิดในดวงจิตที่จิตนิ่งแล้วเนี่ยเราใช้ปัญญาเห็นแจ้งนำชีวิตมันจะนำได้ครับ แต่ถ้าใช้ปัญญา ไอ คิว หรือปัญญาสุตตาจินตาเนี่ยมันเป็นบ่อกเกิดแห่งปัญญา ไอ คิว ที่เขาเรียนกัน ยังไงก็หลง แล้วมันมักจะลงอบายภูมิเนี่ย ถ้าไม่รู้ทันมันลงอบายภูมิเนี่ยปัญญา ไอ คิว เนี่ย ทั้งพวกที่เรียนสูงๆพวกที่ ลงเป็นเดรัจฉานเยอะ นะครับ แต่ได้ขึ้นไปเป็นเทวดามีน้อย หรือจะทำให้หลุดเป็นไออริยบุคคลมันมีน้อยจะเป็นอริยบุคคลได้มันจะต้อง ได้ปัญญาเห็นแจ้งเสร็จแล้วก็ต้องเอาทำกิเลสให้มันหลุด ถึงจะเป็นได้ ทำได้ไหมทำได้ครับ ทำได้และอย่างมนุษย์นี่ก็ทำได้ อริยบุคคลมนุษย์เดรัจฉานมีอริยะเดรัจฉานมีไหมครับ ไม่มี มันพัฒนาไม่ได้เพราะศีลมันไม่ครบ ศีลสมาธิปัญญา ศีลมันไม่ครบมันพัฒนาเป็นอริยะเดรัจฉานไม่ได้ แต่ถ้าเป็นมนุษย์เนี่ยได้เทวดาได้ไหมได้ พรหมได้ไหมได้ อย่างพรหมก็อย่างสุทธาวาสไง นั่นนะพัฒนาจะเป็นพระอรหันต์เลยได้ นั้นมนุษย์เทวดาพรหมเนี่ยก็อยู่ในขั้นเพราะพวกนี้ก็สามารถจะเข้าถึงปัญญาตัวที่สามภาวนามยปัญญา เนี่ยแล้วพวกนี้จะไม่หลง นะพวกนี้จะไม่หลง อย่างอย่างพวกพวก มนุษย์โสดาบันเนี่ยเราก็สามารถจะดูออกถ้าคนเข้าถึงก็ดูกันออกไม่ต้องพูดไม่ต้องอะไรพอเห็นปั๊บก็รู้ เพราะพฤติกรรมอะไรมัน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 มีเครื่องหมายประจำของมัน แต่ละระดับเนี่ยโสดาบันสกทาคามีอนาคามี มันจะมีมันจะมีเครื่องหมายประจำ คือพฤติกรรมหรือแม้กระทั่งการพูดการอะไรมันจะมีหมดอ่ะคนที่เขาเข้าถึงก็เขาไม่ไม่ต้องถามเลยเขารู้ด้วยกัน นะครับ แต่พวกนี้ปลอดภัยแล้วกำลังจะไม่หลงนะ กำลังจะไม่หลงถามว่าพวกโสดาบันสกทาคามีอนาคามีหลงไหมยังหลงแต่มันหลงน้อยๆหลงคือมันปิดอบายภูมิได้ว่างั้นกันเลย พวกที่จะไม่ไปเกิดอย่างโสดาบันเนี่ยไม่เกิดในอบายภูมินะ มันจะเกิดอย่างน้อยก็เป็นมนุษย์เทวดา แล้วก็เข้านิพพานไปเลยสองชั้นเท่านั้นเองแต่ถ้าอนาคามีก็ ไปเป็นพรหมที่เขาเรียกสุทธาวาส แล้วก็พัฒนาไป จนเข้านิพพานจะไม่กลับมาแล้วพวกนี้ เนี่ยคนที่ไม่หลงเนี่ยต้องเล่นวิปัสสนาปัญญาถึงจะไม่หลง นะครับ อุทกดาบสอาลานดาบสอาจารย์ของเจ้าชายสิทธัตถะหลงเพราะแกเล่นสมถะ สมถะอย่างเดียวนะครับ เนี่ยด้วยเหตุเนี่ยจึงบอกว่าความหลงของเราเนี่ยมันมีได้ ท่านถามตัวท่านเองท่านหลงติดอะไรหรือยังโลกธรรมของวัตถุตำแหน่งยศชื่อเสียง ลาภสรรเสริญนินทาหลง หลงติดกาม ไอ้นี่ก็อร่อยไอ้นั่นก็ชอบไอ้นี่ก็ไม่ชอบ ไอ้อย่างนี้ก็ไปไม่รอดครับเนี่ยเขาเรียกคนหลงพวกนี้ยังต้องเวียนตายเวียนเกิดอีกยาวนาน นะครับ ท่านเอาไปคิดไปพิจารณาดูนะที่ผมมาบอกนี่ก็เพราะผมน้ำตาตกมาเพราะไอ้ความหลงตัวนี้ ด้วยเหตุเนี่ยก็จะมาบอกมากล่าวท่าน แต่ที่ถามว่าทำไงที่จะหลุดไปจากความหลง ท่านเพียงแต่ฟังเนี่ยไม่หลุดละ ท่านต้องไปประพฤติปฏิบัติด้วยตัวท่านเองก็เหมือนพระพุทธะนะบอกเราอะ เราต้องทำตาม นะมันถึงจะหลุดออกจากความหลงได้ แต่ถ้าเราได้ยินได้ฟังและอ่านจากตำรากี่เล่มกี่เล่มก็ไม่หลุดจากความหลง ถ้าอยากจะหลุดจากความหลงหลุดจากสังสารวัฏหลุดจากการเวียนตายเวียนเกิดต้องปฏิบัติด้วยตัวเองมันเป็นภาคปฏิบัติ ที่ในในทางสายพระก็เรียกคันถธุระนั่นเป็นภาคทฤษฎี เรียนจนร้อยปีหมื่นปีแสนปีก็ไม่เข้านิพพาน คันถธุระไม่เข้า แต่ถ้าเป็นวิปัสสนาธุระสายปฏิบัติเนี่ยมันจะเข้า มันจะหลุดจากความหลงได้ เนี่ยแล้วถ้าไปดูสิคนที่เรียนคันถธุระติดตำรา พอใครพูดมาไม่ตรงตำราปั๊บเนี่ยเถียงกันแล้วก็พวกนี้ชอบปะทะ วาจา เราเห็นพอเห็นพูดคุยแค่ห้านาทีเราก็รู้แล้ว นะพวกนั้นยังหลงพวกนั้นจะต้องเวียนตายเวียนเกิดอีกยาวนานยังไม่ใช่เป็นอริยบุคคลเป็นเพียงปุถุชนนั่นเอง ยังลงอบายภูมิยังลงนรกได้พวกนั้น นะครับแต่ถ้าเราปฏิบัติวิปัสสนาถ้าเมื่อใดเราได้โสดาบันความเป็นโสดาบัน มันปิดอบายภูมิ โอกาสทำบาปไม่มีแล้วว่างั้นก็เลย มันมีแต่ทำบุญตลอดเลยพวกโสดาบันเนี่ยโอกาสทำบาปไม่มี ถ้าอย่างนี้มันจะหลุดออกจากความหลงได้นะครับ และในสุดท้ายเนี่ยถ้าเป็นอริยบุคคลขั้นสุดท้ายเนี่ยไอ้กิเลสตัวสุดท้ายที่มันตัดได้คืออวิชชาหมดเลยอ่ะรู้แจ้งไม่มีอะไรที่จะศึกษาอีกแล้วรู้ไปหมดทุกอย่างแล้วเกี่ยวกับชีวิตของเราไอ้อย่างเนี้ยมันเข้าอรหันต์ อย่างพวกอนาคามีก็ละได้สามตัวนี่ตัวเรานะนี่ของเรานะมันละตัวนี้เขาสมมติเรียกว่าสักกายทิฏฐิ หรือความสงสัยในพระพุทธเจ้าดีจริงไม่มีจริงไหมพระธรรมดีจริงไม่มีจริงไหมเอ๊ะพระธรรมช่วยช่วยเราให้พ้นทุกข์ได้ไหม พระธรรมช่วยให้เราที่ติดหนี้จะล้มละลายหรือเขาทวงหนี้อะไรพระธรรมช่วยได้จริงไหมแต่ถ้าเป็นโสดาบันเข้าถึงความเป็นโสดาบันนะมันช่วยได้จริงๆ เพราะจิตมันจะไม่ตกเป็นทาสของไอ้พวกนี้ หรือพระอริยสงฆ์มีจริงไหมโอ้ถ้าเป็นโสดาบันปั๊บโอ้โหซึ้งเลยเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอริยสงฆ์ เนี่ยแล้วก็ความสงสัยในพวกนี้จะไม่มี สงสัยในกฎแห่งกรรมไม่มีในคุณของเทวดาไม่มีเทวดามีคุณจริงๆอ่ะ แต่เทวดาก็ยังหลงนะ ในขณะเดียวกันอันสุดท้ายก็คือถือศีลพวกโสดาบันเนี่ยศีลไม่ได้ที่กายวาจาแต่มันศีลลงใจ คุมใจอยู่หมดเลย นะไม่ต้องไปสมาทานศีลที่ไหนพวกโสดาบันศีลมันเป็นเนื้อของใจเลยเนี่ยมันเห็นชัดอย่างเงี้ย แต่ถ้าศีลยังคุมกายวาจา อย่างนี้ยังเขาเรียกว่าศีลและพรตปามาส อย่างปรามาสศีลเขาเรียกลูกๆของความศีลที่เราไปสมาทานศีลจากพระเนี่ยพอไปที่ไรก็มายังบันเตเนี่ยพวกนี้ยังเข้าไม่ถึง ถ้าคนเข้าถึงความเป็นโสดาบันก็ไม่ต้องไปสมาทานเพราะใจก็เป็นศีลอยู่แล้ว เนี่ยสามข้อเนี่ยสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลปตปรามาสพวกนี้ไม่มีแต่ยังมีกามนะอย่างวิสาขาเป็นโสดาบันอายุเจ็ดขวบมีลูกต้องยี่สิบ เห็นไหมยังมีเสพกาม แต่ถ้าเป็นสกทาคามีก็น้อยลงไปแล้ว ขัดใจหรือปฏิฆะการขัดใจมีน้อย กามก็มีน้อยแต่ถ้าหลุดได้ก็เป็นอนาคามี แต่ถ้าเป็นอรหันต์ก็หลุดอีกห้าตัวสุดท้าย รูปราคะอรูปราคะมานะถือตัวถือตน